ทุ่งมหาราช ตอนที่ 19เกือบไม่ทันที่เสียงของหล่อนจะสิ้นสุดลง เขาก็ปราดถึง ละเมียดรู้สึกว่าแขนอันกำยำล่ำสันข้างหนึ่งโอบไหล่หล่อนไว้ ก่อนที่จะเซถลาไปข้างหลังหรือเสียหลักล้มลง เสียงห้าวๆเยือกเย็นและปลอบโยน เอ่ยขึ้นข้างๆหูว่า อะไรกันคุณละเมียดเป็นอะไรไป ฉัน หล่อนซุกศีรษะลงกับไหล่อันกว้างและเปลือยเปล่าของเขา เนื้อตัวยังสั่นเทาไปด้วยลมที่ยังพัดยะเยือกและความหวาดหวั่นที่ยังไม่หายไปไหน ฉันคิดว่าฉันเห็นเสือ เสียงของเขาก้องไปในอากาศอันว่างเปล่า เสือ บนเกาะนี้เหรอ เหลวไหลแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยได้ยินว่าบนเกาะนี้มีเสือมันจะอยู่ได้อย่างไรไม่มีอะไรจะเป็นอาหารสักอย่าง นอกจากหญ้าเสือไม่เคยกินหญ้า งั้นอะไรกันล่ะลื่น หล่อนถอนใจยาวยังซบศีรษะอยู่กับไหล่ของเขาเหมือนเป็นแหล่งหลบภัยแห่งเดียวที่จะแสวงหาได้ในขณะนั้น ยังไงก็ไม่ทราบครับบางทีจะเป็นนากกินปลาบางทีจะเป็นตะกวดบางทีจะเป็นเต่า แต่ก็อาจจะเป็นผมเที่ยวควานหาเบ็ดลาวตามชายเกาะว่าจะมีปลาติดอยู่บ้างหรือไม่ เลื่อนกำลังหัวเราะเยาะฉัน เปล่าเลยครับมันเป็นความจริงผมได้ปลากดตัวโต เขายกปลาตัวนั้นขึ้นชูกลางแสงไฟให้หล่อนดูนิ่งอยู่สักครู่ก็โยนลงไปดิ้นไปดิ้นมาอยู่บนพื้นดิน อาหารเช้าของเราเขาบอก หลุดไปเสียตัวเมื่อผมได้ยินเสียงคุณร้อง แล้วก็ยกมือข้างนั้นขึ้นเช็ดขากางเกงพลางหัวเราะร่วน ละเมียดรู้ว่าเขากำลังหัวเราะในความอ่อนแอของหล่อนและความอ่อนแอเป็นอย่างหนึ่งซึ่งหล่อน ไม่ต้องการแสดงให้ใครเห็นถึงกระนั้นแทนที่จะโกรธเขาหล่อนกลับพลอยหัวเราะไปด้วย ลื่นคงเห็นฉันเป็นคนขี้ขลาดหรือโฉดเขลาสิ้นดี หล่อนว่าเงยหน้าขึ้นมองดูฟันขาวๆและเคราเขียวๆของเขาจากดวงหน้าซึ่งก้มอยู่เหนือหล่อน ขี้ขลาดเหมือนเด็กๆที่กลัวความมืด คุณละเมียดไม่ใช่เด็กแล้วก็ไม่ใช่คนขี้ขลาด เขาบอกคุณละเมียดเป็นคนที่กล้าแล้วก็ฉลาดยิ่งกว่าผู้หญิงคนไหนที่ผมเคยรู้จักมาแล้ว เลื่อนกำลังจะพูดเอาใจฉันเท่านั้นเอง ผมกำลังพูดความจริง หล่อนนิ่งไม่ได้ตอบประการใดอีกต่อไปสายตาสอดส่ายเหมือนจะหาความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง จากสายตาที่เป็นประกายของเขาและทั้งๆที่แลสบตากันอยู่เช่นนั้น หล่อนก็รู้ว่าแขนอันกำยำที่โอบไหล่ของหล่อนอยู่รัดแน่นเข้าและในตาอันคมวาวก้มลงมาหาหล่อน มิได้เปลี่ยนอิริยาบถที่จะแสดงว่าพยายามดิ้นรนผละห่างเขาออกไป หรือหลับตา จนกระทั่งหน้านั้นก้มลงซบนิ่งอยู่กับศีรษะหล่อน ลมหายใจอันร้อนเผาของเขาต้องแก้มและใบหูในการจูบอย่างเกรงใจ และจนกระทั่งเขาเงยหน้าขึ้นยิ้มตัวตรงอย่างขาดและหวาดเกรง แล้วละเมียดก็ยังคงยืนแข็งที่อยู่ในอากัปกิริยาเดิม เป็นยังไง ริมฝีปากอันกว้างของหล่อนเผยอจากกันนิดๆและเสียงที่ถามสงบเป็นปกติเพียงแต่อาการหายใจเท่านั้นที่จะแสดงถึงความรู้สึกใดๆที่เปลี่ยนแปลงไป แขนของลื่นคลายจากไหล่หล่อนทันที สีหน้าที่เคร่งเครียดเปลี่ยนเป็นอัศจรรย์และหลากใจขณะที่ผงะไปข้างหลัง เป็นยังไง เขาทวนคำผมคิดว่าคุณละเมียดจะทุบตีหรือตบหน้าผมมิฉะนั้นก็จูบตอบแต่เป็นยังไงผม ในตาของหล่อนแห้งแล้งและปราศจากความรู้สึกใดๆจับอยู่ที่ใบหน้าของเขา มันเป็นสิ่งที่เราลื่นและฉันควรจะรู้ตัวล่วงหน้าดีอยู่ด้วยกันแล้วไม่ใช่หรือลื่น ว่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรเสียมันก็คงจะเกิดขึ้น ต่างแต่จะช้าหรือเร็วไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ที่นี่ก็ที่อื่น เว้นไว้แต่ลื่นกับฉันจะไม่มีเวลาพบกัน เขาก้าวกลับไปหาหล่อนอีกมืออันใหญ่ทั้งคู่จับต้นแขนหล่อนไว้ละเมียดได้กลิ่นคาวปลาที่เขายังเช็ดไม่หมดจากมือข้างนั้น คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันงงงันต่อความหมายในวาจาของหล่อนนอกจากประโยคท้ายประโยคเดียว ผมไม่เคยรู้อะไรทั้งนั้น เสียงที่ห้าวอยู่แล้วถึงกับแหบจนฟังเกือบไม่รู้เรื่อง นอกจากว่าตั้งแต่พบคุณละเมียดที่ลานดอกไม้ได้เห็นหน้าได้ยินเสียงพูดผมไม่มีวันจะลืมคุณละเมียดได้ผมไม่กล้าถึงจะไปหวังอะไรจากคุณละเมียดรู้ดีว่าอยู่คนละโลกเกิดมาคนละชั้นถึงนั้นผมก็อดใจไม่ได้ได้อยู่ใกล้ชิดเข้าอย่างนี้ก็ลืมตัวไปผมอยากให้คุณละเมียดตบหน้าหรือด่าทอผมยังดีเสียกว่าที่จะถามว่าเป็นยังไง เพราะอะไรหรือเลื่อน ในตาของหล่อนที่มองเขาอาจจะเต็มไปด้วยการท้าทายแต่น้ำเสียงที่พูดก็ปกติ เพราะมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นกิ้งกือหรือไส้เดือนที่ไม่มีความหมายอะไรแก่คุณละเมียดเลย ก็แล้วเลื่อนเป็นอะไร คราวนี้ถึงจะอยู่ในบังคับหรือสะกดกลั้นไว้ไม่ได้ก็ตามน้ำเสียงนั้นบอกอาการเยาะเต็มที่ มันเหมือนกับจะไปจี้จุดอ่อนของลื่นจนเขาไม่สามารถจะบังคับยับยั้งไว้ได้ชั่วขณะหนึ่งหน้าของเขาซีดเหมือนจะไม่มีเลือดเหลืออยู่สักหยดเดียว ครั้นแล้วชั่วขณะต่อไปหน้านั้นก็กลับเลื่อขึ้นมาจนแดงก่ำอยู่กลางแสงไฟที่วอมแวม ความกระดากหลากใจและหวั่นเกรงมิได้เหลืออยู่อีกบนใบหน้านั้น ละเมียดได้ยินเสียงลมหายใจเขาขัดขัดเหมือนสำลักน้ำ ภายในพริบตาเดียวต่อมาก่อนที่หล่อนจะทันรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เท้าทั้งสองก็หลุดจากพื้นดินเมื่อถูกอุ้มขึ้นไปอยู่ในอ้อมแขนซึ่งแข็งแรงเหมือนปลอกเหล็กแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ผมเป็นอะไร เสียงเขาขุ่นๆแผ่วเบาห้าวและเครือ คุณละเมียดคิดถูกที่บอกผมเมื่อตะกี้นี่ว่าเห็นเสือผมนี่แหละไอ้เสือตัวนั้น เขาก้มลงจูบหล่อนอย่างดุดันโดยไม่เลือกที่จูบจนกระทั่งอิริยาบถที่เฉยเฉยของละเมียดเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้างด้วยการดิ้นรน จูบจนกระทั่งในตาที่เบิกกว้างหลีหลับริมฝีปากที่เผยอก็เม้มแน่น ในที่สุดนิ้วของมือทั้งสองของหล่อนซึ่งจิกอยู่กับต้นแขนของเขาด้วยความพยายามที่จะผลักให้พ้นออกมาก็หยุดนิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเลือนหายไปจากความทรงจำของหล่อนชั่วคราว ลมหนาวที่พัดยะเยือกไม่มีความหมายอีกต่อไปเคราที่ระคายผิวเนื้ออันละเอียดอ่อนของหล่อนไม่มีความหมายอีกต่อไป หล่อนยังได้กลิ่นเหงื่อและคาวปลาจากมืออันใหญ่ของเขาพร้อมด้วยเสียงพึมพำอย่างไม่มีความหมายความกระด้างของพื้นดินและใบไม้เปลวไฟและดวงดาวที่ดารดาษอยู่บนท้องฟ้าหาความหมายอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรจะสำคัญอีกนอกจากหล่อนกับเขา นั่นเป็นความรู้สึกแรกและความรู้สึกเดียวที่หล่อนจำได้ภายหลังที่ลืมตาขึ้นช้าๆ แลเห็นฟันขาวๆและเคราเขียวๆจากดวงหน้าที่ก้มอยู่เหนือหล่อน เป็นยังไง เปล่าไม่มีกังวานเยาะหรือวี่แววอันใดที่จะแสดงว่าเขาต้องการแก้แค้นตอบแทนหล่อน ไม่มีระแคะระคายอันใดทั้งสิ้นที่จะส่อไปในทางนั้น นอกจากความรู้สึกอันท่วมท้นหัวใจจนเจ้าตัวเองไม่สามารถจะกลั่นออกมาเป็นวาจาได้ ละเมียดประสานมือทั้งสองของหล่อนเข้าใต้ศีรษะและผมอันสยายยุ่ง เปลวไฟในกองซึ่งกลับลุกโพลงขึ้นมาอีกด้วยการเป่าของเขา ส่องให้เห็นปลายจมูกน้อยๆที่เป็นมันแก้มซึ่งแดงเลือเป็นจุด ในตาที่เชื่อมและริมฝีปากที่เผยอจากกันอย่างอ่อนโยน คนอะไร หล่อนพึมพำเบาๆปราศจากความยินดียินร้ายใดๆทั้งสิ้น เลื่อนเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวที่สุดที่ฉันเคยรู้จักมาถ้าเป็นเสือเข้าป่าไหนเนื้อก็จะหมดป่านั้น เขาเท้าศอกข้างๆหล่อนก้มลงจูบต้นแขนอันเปลือยเปล่าแล้วก็ยิงฟันขาวเปล่าเลยผมเป็นเพียงผู้ชายที่บูชาผู้หญิงที่เขารักอย่างมอบกายถวายชีวิตเท่านั้นเอง ละเมียดได้ฟังก็ถอนใจ เรื่องพูดถึงความรักในขณะเดียวกันก็ปฏิบัติกับฉันเหมือนกับนางเชลย ชอบใจทำอย่างไรก็ตามใจ ก็คุณละเมียดหรือเฉยยังกะอะไรดีจนผมไม่รู้จะทำยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องจึงได้ทำอย่างที่ทำไปแล้วไม่ว่ามันจะเป็นการหักหานปวดร้าวแสลงใจแก่ใครหรือไม่ ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นการข่มเหงน้ำใจอย่างนั้น ครั้งหนึ่งเมื่อสติสัมปชัญญะเหตุผลคืนที่ลื่นก็กลับตะกุกตะกักไปอีก แต่เห็นคุณละเมียดนิ่งเหลือเกินแล้วก็ไม่ด่าทอทุบตีผมแต่อย่างใด ได้แต่เงียบท่าเดียว ผู้หญิงเล็กๆอย่างฉันจะไปขัดขืนทัดทานอะไรผู้ชายอย่างเลื่อนได้บนเกาะเปลี่ยวอย่างนี้ ชั่วขณะหนึ่งต่างนิ่งเงียบไปทั้งสองคนจนกระทั่งฝ่ายชายต้องชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ เพื่อจะดูว่าหล่อนยังตื่นอยู่หรือหลับแล้วแต่ละเมียดยังลืมตาโพลงมองดูกิ่งไม้ที่ร่มครึ้มและดวงดาวเบื้องบนขึ้นไป คุณละเมียด เขาเรียกเบาๆทำไมเลื่อน หล่อนตอบในตายังคงเพ่งจับอยู่กับกิ่งไม้และท้องฟ้าคุณละเมียดคงโกรธผมเกลียดผมไปจนตาย เงียบกันไปอีกอึดใจเต็มๆ ฝ่ายชายกระสับกระส่ายยิ่งขึ้นเขาพยายามขยับเข้าไปอีกจนใกล้ ใช่ไหมครับคุณละเมียด ใช่อะไรกันเลื่อน คุณละเมียดจะโกรธจะเกลียดผมไปจนตาย ความโกรธความเกลียดของฉันสำคัญอะไรแก่ลื่นด้วย ในเมื่อลื่นก็ได้สิ่งที่ต้องการจากฉันสมประสงค์แล้ว ผมไม่อยากได้อย่างนั้น เสียงที่ห้าวของเขาสั่น มือข้างหนึ่งกำแน่นยกกำปั้นทุบดินอยู่เป็นระยะระยะ ผมอยากได้สิ่งที่คุณละเมียดสมัครใจยินดีจะให้ผมเอง ไม่ใช่ได้มาด้วยการหักโหมเอาด้วยกำลัง ก็ลื่นยังอยากได้อะไรจากฉันอีก ความรักของคุณละเมียด ในตาอันเชื่อมคู่นั้นหันจากกิ่งไม้และท้องฟ้าเบื้องบนไปหาเขา เพ่งอยู่ที่ดวงหน้าอันร้อนรนกระวนกระวายของชายร่างใหญ่ แล้วขนตาก็เริ่มกระพริบถี่ เลื่อนเข้าใจว่าอย่างไรในเมื่อพูดถึงความรัก คุณละเมียดอยากรู้นักหรือครับ ความกระสับกระส่ายเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จ้าเลื่อน เพราะตามความเข้าใจของฉัน ผู้ชายอย่างเลื่อนและผู้หญิงของเลื่อน ควรจะคิดว่ามันเป็นอย่างเดียวกันกับความต้องการทางกาย เขาส่ายหน้าไปมาช้าๆอย่างตรึกตรองเหมือนพยายามจะสรรหาคำพูดที่เหมาะเจาะให้สมใจ เปล่าครับคุณละเมียด ผู้ชายอย่างผมและผู้หญิงของผมอาจมีความรู้สึกได้อย่างคุณละเมียด เสียงของเขาเศร้าๆและจริงจังจนหล่อนรู้สึกประหลาดใจ ความอยากได้ของทางกายเป็นแต่ความรู้สึกชั่วแล่น แล้วแต่อารมณ์จะบังคับ แต่เมื่อพูดถึงความรักผมหมายถึงสิ่งที่จะยืดเยื้อจีรังไปชั่วกาลอวสาน ผมภาวนาอยากให้เทวดาท่านดลบันดาลให้คุณละเมียดเข้าใจคำพูดของผมเหลือเกิน ว่าเมื่อผมพูดว่ารักคุณละเมียด ผมหมายความว่าผมบูชาคุณละเมียด ไว้เหนือสิ่งหนึ่งซึ่งชีวิตผมจะขาดไม่ได้ คุณละเมียดเป็นยิ่งเสียกว่าส่วนหนึ่งของร่างกายและหัวใจของผมโธ่ ทำยังไงจะให้คุณละเมียดเข้าใจได้ดีกว่านี้ กิริยาที่งกเงินเหมือนเด็กโค่งซึ่งจนปัญญาต่อสูตรเลขยากเรียกยิ้มขึ้นมาสู่ริมฝีปากอันกว้างของหล่อน ในตาที่เชื่อมเต็มไปด้วยประกายของความขบขัน หล่อนชักแขนข้างหนึ่งซึ่งหนุนศีรษะอยู่ออกมา เอื้อมมือขึ้นไปโอบท้ายทอยเขาโน้มลงไปหาพลางส่ายหน้า ฉันเข้าใจดีว่าเลื่อนหมายถึงอะไรโดยไม่ต้องบนบานศาลกล่าวเทวดาท่าน หล่อนบอก ฉันรู้หรอกเลื่อนว่าผู้หญิงอื่นๆผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือกรุงพยายามจะแยกความรักกับความปรารถนาออกจากกันแต่สำหรับฉัน หล่อนเผยอศีรษะขึ้นนิดๆยกมืออีกข้างหนึ่งไปประสานไว้กับมือแรกแล้วก็จูบที่แก้มซึ่งเป็นมันและเย็นชืดของเขาเบาๆสำหรับฉันมันเป็นอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เลื่อนต้องการจากฉัน เลื่อนได้ไปหมดแล้วทั้งกายและใจ ลมหายใจอันร้อนผ่าวของเขาต้องซอกคอและทรวงอกของหล่อน ขณะที่เขาอู้อี้พยายามจะพูดอะไรออกมา
อย่าพูด อย่าอธิบายอะไรอีกดีกว่าลื่น
ละเมียดกระซิบอีก คลายแขนทั้งสองออกจากลำคอของเขาแล้วก็เอนตัวลงนอนประสานกับศีรษะอย่างเก่า
อย่านึกอะไร อย่านึกถึงใคร นอกจากลื่นและฉันเหมือนเวลานี้ มีแต่เราสองคนเท่านั้นที่เหลืออยู่ในโลก
เขามองดูทรวงอกอันอวบของหล่อนซึ่งสะท้อนขึ้นลงอยู่ตรงหน้าของลูกในตาที่แจ่มประดุจดวงดาวแล้วก็ลุกขึ้นนั่งกอดเข่าตาจับอยู่กับไฟที่แตกปะทุอยู่ในกองและนิ่งอยู่นานในท่านั้น
ลื่น
หล่อนเรียกเบาๆครับคุณละเมียด เขามิได้หันหน้ามาหาหล่อนเลย ผมคิดถึงการข้างหน้าของเราคิดถึงสุดใจเขาแล้วก็คิดถึงนายเสถียร หล่อนชักแขนข้างหนึ่งออกจากใต้ศีรษะอีกเอื้อมมือไปจับข้อมือเขาไว้
คิดทำไม ฉันบอกแล้วว่าอย่าคิดถึงใครนอกจากเราสองคน
มันอดไม่ได้จริงๆครับคุณละเมียด เสียงของเขาสั่นเครือไปด้วยความรู้สึกแต่ก่อนมาผมไม่เคยรู้ตัวเลยจนกระทั่งคืนนี้และเดี๋ยวนี้ว่าคุณละเมียดสำคัญแก่ชีวิตของผมเพียงไร ต่อจากนี้เป็นต้นไปอย่างไรอย่างไรเสียผมก็ขาดคุณละเมียดไม่ได้ห่างคุณละเมียดไม่ได้ ในตาของหล่อนที่มองเขากระพริบถี่ขึ้น
อย่าเอ่ยถึงเขา อย่าเอ่ยถึงสุดใจอีกลื่น
หล่อนพึมพำ
ขอให้คืนนี้เป็นคืนของเราโดยเฉพาะ ขอให้เกาะนี้เป็นสวรรค์ของเราแต่ลำพัง นอนลงข้างๆฉันนี่แน่ลื่น จะพูดให้ฟัง
อย่างเด็กที่ว่าง่ายแทนที่จะเป็นชายร่างยักษ์ปักหลั่นปราศจากความหวั่นหวาดต่อภัยธรรมชาติและมนุษย์เดินดินไม่ว่าหน้าไหนลื่นผวากลับไปหาหล่อนซบหน้าลงนิ่งอยู่กับทรวงอกอันอบอุ่นเป็นครู่ใหญ่ๆ
ฉันเคยคิดแต่ว่าลื่นเป็นผู้ชายที่ใจแข็งเหี้ยมเกรียม จนบางครั้งเกือบจะเป็นทารุณ
ละเมียดพึมพำต่อไป
ไม่เคยคิดว่าจะใจอ่อนจนเกือบดูเป็นเด็กๆอย่างนี้
ผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็กไปทันทีทุกครั้งที่อยู่ใกล้หรืออยู่ต่อหน้าคุณละเมียด เขาบ่นอู้อี้ฟังเกือบไม่ได้ความ
นอนลงดีๆเถอะลื่น
หล่อนปลอบ
แล้วก็ขอแขนให้ฉันหนุนสักข้าง
เขาปฏิบัติตามหล่อนแต่โดยดีรู้สึกศีรษะของหล่อนเบาเหมือนขนนกอยู่บนแขนอันกำยำข้างนั้นฟันซี่เล็กๆและขาวสะอาดเป็นประกายในเมื่อหล่อนเผยอปากพูด
อย่างนี้สบายขึ้นเป็นกอง
หล่อนหัวเราะ มือข้างหนึ่งยื่นไปลูบแก้มและคางที่ระคายไปด้วยเคราซึ่งแลกขึ้นของเขา
คืนของเรา สวรรค์ของเรา เมื่อความมืดหายไปแสงสว่างวันใหม่มาถึง เราก็พากันหันหลังให้กับสิ่งเหล่านี้
แต่สำหรับผมมันจะอยู่ที่นี่ เขาบอกด้วยเสียงซึ่งค่อนข้างดุ พลางจับมือหล่อนทาบไว้ที่ทรวงอกเบื้องซ้าย ในหัวใจซึ่งไม่เคยลืมอะไรง่าย
ในหัวใจฉันก็เหมือนกัน
ๆหล่อนบอก
มันจะเป็นรอยจารึกถึงความสุขครั้งเดียวที่ฉันได้รับในชีวิตตลอดไป
ผมคงจะขาดใจตายถ้าไม่ได้พบคุณละเมียดอย่างคืนนี้อีก รื่นวิงวอน
เราจะต้องไม่พยายามพบกันอย่างคืนนี้อีกต่อไป เว้นไว้แต่จะช่วยไม่ได้
งั้นคุณละเมียดก็ไม่ได้รักผมมากพออย่างที่ผมรักคุณละเมียดเลย
ฉันรักลื่นมากเกินไปถึงได้ขอร้องเช่นนี้
หล่อนกระซิบ
ที่อยู่ของลื่นคือระหว่างคนพวกนั้น ที่อยู่ของฉัน แต่ช่างเถอะ ที่อยู่ของฉันจะที่ไหนไม่สำคัญ รู้ไว้อย่างเดียวก็แล้วกันว่าถึงจะอยู่ที่ไหน ฉันจะไม่ลืมคิดถึงลื่น รักลื่นอย่างผู้ชายคนเดียวที่ฉันเคยรักในชีวิต การกระทำของเราอาจจะผิดไม่ยุติธรรมต่อคนพวกนั้น แต่ฉันบอกแล้วว่า รู้ตัวมาล่วงหน้าว่ามันเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่พ้น ฉันรู้ว่าฉันและลื่นเกิดมาเพื่อกันและกัน เพียงแต่ไม่สามารถจะให้เป็นไปอย่างคู่ผัวตัวเมียธรรมดาสามัญทั้งหลาย ขอให้เผชิญต่อไปเถอะลื่นกับอุปสรรคที่จะมีมาข้างหน้า ชีวิตของฉันเป็นเพียงสนามหญ้าธรรมดา แต่ชีวิตของลื่นเป็นทุ่งใหญ่ ทุ่งมหาราช ซึ่งใครต่อใครต้องพึ่งเพื่อดำรงชีวิตอยู่ด้วยกัน ถ้าฉันยอมตามใจฉัน และลื่นยอมให้ฉันตามใจลื่นลักพากันหนีไป สำหรับฉันอาจจะกลายเป็นคนชั่ว เพราะทรยศต่อผู้ชายคนเดียวที่ได้ชื่อว่าผัว แต่ลื่นจะเป็นคนทรยศต่อคนพวกนั้นเป็นการทรยศ ซึ่งฉันจะไม่ให้อภัยลื่นหรือให้อภัยตัวเองเป็นอันขาด
ในตาของเขาหลีหลับตลอดเวลาที่หล่อนพูด มืออันใหญ่และหยาบกระด้าง ข้างที่กุมมือหล่อนอยู่ก็หยุดนิ่ง จนกระทั่งละเมียดต้องชำเลืองขึ้นดูหน้าเขา
ลื่นเข้าใจที่ฉันพูดไม่ใช่หรือ
ครับผมเข้าใจ เขาบอกในตาคู่นั้นกลับลืมขึ้นใหม่ พลิกศีรษะหันไปจนจมูกจรดอยู่กับหน้าผากอันเกลี้ยงเกลาของหล่อน เป็นการยากเหลือเกินที่ผมจะทำตามคุณละเมียดได้
แต่ลื่นก็ทำมาแล้วตั้งแต่ต้น
หล่อนค้าน มันเป็นเวลาก่อนที่ผมจะพบคุณละเมียด ได้คุณละเมียดอย่างคืนนี้
งั้นการพบของเราก็ไม่มีประโยชน์อะไร ความรักที่ฉันได้มอบให้แก่ลื่นโดยสิ้นเชิง ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้ามันมีแต่จะนำความผิดหวังปวดร้าวแสลงใจมาให้คนอีกเป็นจำนวนมาก
มือของหล่อนเย็นชืดอยู่ในมือของเขา หน้าผากที่จมูกสัมผัสอยู่ก็เช่นเดียวกัน ศีรษะและไหล่บนท่อนแขนอันล่ำสันข้างนั้นก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันที เขาเผยอหน้าขึ้นพิจารณาดูในตาอันเยือกเย็นของหล่อนที่จ้องเขม็ง ครั้นแล้วก็ผวากลับลงไปหาหล่อนใหม่ ผมจะจำคำคุณละเมียดไว้ เขาซุกศีรษะกับซอกคอหล่อน พึมพำเกือบไม่เป็นศัพท์
แล้วต้องทำตามที่ฉันพูดได้ด้วย
ครับ ผมจะทำตามที่คุณละเมียดบอกด้วย ยิ้มอย่างเป็นสุขปรากฏขึ้นเหนือริมฝีปากและในตาของหญิง ผู้แหงนหน้าขึ้นสู่เงาสลัวของกิ่งไม้และท้องฟ้าเบื้องบน แสงไฟจากกองข้างล่างสว่างวอบแวบอยู่หน่อยหนึ่ง ที่กิ่งไม้นั้นก่อนที่มันจะปะทุเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ดับวูบลงเหลือแต่เถ้าถ่านที่ลุกแดง และความมืดปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณ ท่ามกลางความมืดนั้น เสียงปลาฮุบโผงมาจากกอพงชายตลิ่ง กระแสน้ำที่เงียบไหลผ่านไปมาไม่ขาดสาย ไม่มีใครรู้ว่ากี่ชีวิตได้เสียไปในกระแสน้ำนั้นจนในกาลต่อมา ไม่มีใครเลยจะรู้ว่าเหตุการณ์อะไรบ้าง เกิดขึ้นบนเกาะน้อย หน้าบ้านไร่ พายุที่กระหน่ำมาแต่เย็นตลอดหัวค่ำขาลงแล้ว แต่ลมหนาวยังคงพัดต่อไป ประกายไฟลุกขึ้นอีกแวบหนึ่ง ในกลางดึกสงัดแล้วก็มืดต่อไป จากโคนต้นไม้ซึ่งกิ่งก้านอันล่มครึ้มของมันพอกำบังน้ำค้างจากเบื้องบน และข้างกองไฟซึ่งให้ความอบอุ่นได้พอสมควร เสียงทุ้มๆของฝ่ายหญิง ซึ่งหยุดนิ่งมานานพึมพำว่า
กำลังคิดอะไร คิดถึงใครหรือ
และเสียงซึ่งง่วงงัวเงียของฝ่ายชายก็ตอบเหมือนคนที่อยู่ในละเมอยามเพ้อฝันว่า คืนของเรา สวรรค์ของเรา
แล้วติดตามทุ่งมหาราชตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ